สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ และแล้ววันนี้บอสบิ๊กก็กลับมาจากศาล พร้อมทนายหญิงสองท่านนะครับ มาด้วยรอยยิ้มที่สดใสอย่างอารมณ์ดีเลยนะครับ อารมณ์ดีสุดๆเลยนะครับ FC ทุกท่าน นั่นแสดงว่ามีข่าวดีแน่นอนนะครับ บัวบานเธอยับเยินแน่นะครับ FC ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจมาดามเลดี้พรทิพย์ณสวีเดน ก็ได้โพสต์ข้อความว่า ศาลประทับรับฟ้อง บอกแค่ปกป้องตนเอง ปกป้องพ่อมึงสิ นั่งใส่ร้ายเขาช่ำ นะครับ FC ทุกท่าน นี่แหละครับ จึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมบอสบิ๊กถึงหัวเราะเสียงดัง สนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวนะครับ และก็มีหลายเพจมากเลยที่นำเสนอข่าวที่บอสบิ๊กหัวเราะนี้นะครับ มันช่างถูกใจอีช้อยเป็นยิ่งนักเลยนะครับ ที่ศาลท่านประทับรับฟ้อง จะได้ดับมั่นนะครับ มั่นหน้ามั่นโหนกของสาวหมอลำท่านนี้นะครับ FC ทุกท่าน ที่นางชอบรับบทเป็นผู้ถูกกระทำเสียร่ำไปนะครับทั้งที่เธอออกมาไลฟ์สดใส่ร้ายผู้อื่นนะครับ ด่าเขาช่ำๆเลยนะครับทำให้ FC ของปยบนี่เข้าไปโจมตีเธอนะครับ ที่เธอนั้นนั่งตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนะครับ แค่เห็นบอสบิ๊ก ชนแก้ววายกับ FC นะครับ แค่นั้นเองนางก็เดือดเป็นฟืนเป็นไฟ ก็เลยพ่นสิ่งที่ไม่เป็นความจริงนะครับคำผรุสวาทนะครับคำที่ไม่เป็นจริง ใส่ร้ายเขานะครับ ใส่ร้ายบอสบิ๊กจนบอสบิ๊กต้องประกาศฟ้องร้องเธอนะครับทำให้เธอหวาดหวั่น จนต้องลบคลิปไลฟ์สดนั้นทิ้งนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ทันการแล้วนะครับ คลิปนั้นถูกเซฟไว้นะครับ ถูกบันทึกดาวน์โหลด นะครับ ดาวน์โหลดเก็บไว้เรียบร้อย จึงเป็นที่มาของ พยานหลักฐานในการที่ ดำเนินคดีฟ้องร้องกันในวันนี้นะครับ และศาลก็ได้ประทับรับฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ FC ท่าน โดยที่เธอออกมาโต้บอกว่าการกระทำของเธอนั้นเป็นแค่การปกป้องตนเองนะครับ FC ทุกท่าน จึงทำให้เกิด มีอาการหัวเราะของบรรดาเพจต่างๆ เต็มโซเชียลไปหมดนะครับ FC ทุกท่านนี่แหละครับ การที่เราไม่สามารถควบคุมสติอารมณ์ของตนเองได้ นะครับ เพราะการที่ไม่เคยโทษตนเองเลยสักครั้งนะครับ แต่ว่า กลับไปโทษแต่ผู้อื่นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็รับบทเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ร่ำไป ผลกรรมนั้นกำลังทำงานเธอแล้วนะครับ FC ทุกท่าน 5 ล้านบาทเป็นที่หมายนะครับ เตรียมเงินสดนะครับ ชดใช้ค่าสินไหมได้เลยนะครับ FC ทุกท่าน หลักฐานชัดเจนขนาดนั้นนะครับไม่น่าจะรอดนะครับ เชื่อว่า FC หลาย ๆ ท่านที่ได้เห็นคลิปนั้นที่เธอไลฟ์สดนะครับ ที่ด่าบอสบิ๊กนะครับ FC ทุกท่าน น่าจะเข้าใจนะครับถึงบริบทที่ทำไมบอสบิ๊กถึงได้ประกาศฟ้องร้องดำเนินคดีกับเธอนะครับ FC ทุกท่าน เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรกับโพสต์นี้ของมาดามเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดนนะครับ FC ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกบอกว่ายับแน่งานนี้นางกากีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาไปทัวร์คอนเสิร์ตยังไม่ได้เอ่ยอะไรถึงนาง แค่เห็นเขาชนแก้ว นางไล่ด่าเขาฉ่ำ อ้างปกป้องตัวเองปกป้องอะไรก่อนนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตลกพูดมาได้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฮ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 ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่างี้เขาต้องจ่ายใช่ไหมผอ.นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคำไหนที่มันปกป้องตัวเองได้ยินแต่คำใส่ร้ายเขาฉ่ำนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแถจนถลอกหมดแล้วฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสรุปจะเป็นยังไงคะบิ๊กจะชนะไหมคะนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ต ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจมาดามเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดนนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าศาลรับฟ้องแสดงว่ามีมูลเหตุค่ะ นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจัดการมันเอาให้ได้ปากดีใครจะมาช่วยมานะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าชนะมันไม่ใช่แค่ 5 ล้าน นะคดีนี้นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามือนี่มือดี FC ผยบชนแก้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปกป้องเรื่องอะไรเนาะสาว เขาแค่ชนแก้วกันเฉยๆ พูดถึงคนอื่นปกป้องตัวเองตรงไหนนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาคิดค่าไปนั่ง 5 ล้านว้ายต้องจ่ายเขานะคะ ไม่ใช่ต้องได้นะ อย่าเข้าใจผิดนะสาว ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอีหลีปกป้องตรงไหนคำทุกคำที่พูดออกมา นั่งไลฟ์มึงด้อยค่าดูถูกเขาทุกอย่าง แถมท้าทายอีกนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปกป้องตรงไหนมีแค่ใส่ความเขา ทุกคำที่ไลฟ์ฮ่าฮ่าฮ่ารับผิดชอบคำพูด ตัวเองนะอีบัวบานจ่าย 5 ล้านฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าด่าให้เขายังพูดตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโง่และคิดว่าเจ้าของฉลาดเนาะเพิ่งเคยเห็นยังไงก็แพ้ผยบยังไงก็ชนะรอรับเงินฉ่ำๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปกป้องตรงไหน วันนั้นนั่งดูไลฟ์อยู่ใส่ร้ายป้ายสีฉ่ำไม่รับคำฟ้องนี่สิแปลก คนไม่แม่นกฎหมายยังรู้เลยว่าทำแบบนี้ไม่ได้พูดถึงคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ FC ทุกท่านในเพจของมาดามเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดนนะครับ